ผมเห็นเฟซบุ๊กของอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุล ได้โพสต์ข้อความเนื้อหาเกี่ยวกับ ศาลรัฐธรรมนูญ จะวินิจฉัยคดียุบพรรคก้าวไกล ในวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้ ในลักษณะตัดพ้อต่อว่าน้อยอกน้อยใจ ว่าทำไมคนในสังคมนี้นักข่าวนักวิเคราะห์ข่าว สนใจแต่ ข่าวพรรคก้าวไกลถูกยุบแล้วใครจะมาเป็นหัวหน้าพรรค โดยไม่สนใจรายละเอียดวิธีการการต่อสู้ทางคดี รายละเอียดของข้อกฎหมายเลย นะครับ ก็ต้องยอมรับละครับว่าสังคมไทยยุคนี้มันเปลี่ยนไปมาก ข่าวอะไรที่มันเป็นข่าวที่ ลักษณะเชิงวิชาการ ข่าวที่เป็นสาระ คนจะสนใจน้อย คนจะสนใจข่าวชาวบ้านข่าวสังคม เห็นได้ชัดว่าข่าวประเภทนี้เนี่ยจะขายดีคนจะเสพข่าวพวกนี้เยอะ ละคร หรือบันเทิง คนจะดูมากกว่ารายการ การเมือง หรือรายการทางวิชาการ เพราะผมก็อยากจะเรียนกับอาจารย์ปิยบุตรว่า พฤติกรรมของคนไทยในยุคนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว ผมจะตอบคำถาม ว่าทำไมคนสนใจ แค่พรรคก้าวไกลถูกยุบแล้วใครจะมาเป็นหัวหน้าพรรค ก็จะบอกว่า คนไทยหนึ่งคนไทยโดยธรรมชาติของคนไทย จะไม่ชอบเรื่องเกี่ยวกับ กระบวนการหรือวิธีการในเรื่องนั้นๆเขาอาจจะมองว่าดูมันเยินเยอะยาวยืดยาดมากไป เขาจะสนใจเฉพาะ ผลลัพธ์ หรือผลสัมฤทธิ์ในเรื่องนั้นๆครับ สองผลการวิจัยหรือการทำสถิติสำรวจ เรื่อง พฤติกรรมการอ่านของคนไทย พบว่าคนไทยโดยเฉลี่ยก็จะอ่านหนังสือปีละแปดบรรทัด ซึ่งน้อยมากนะครับ ผลข่าวอะไรก็ตามที่เป็นเชิงวิชาการก็จะมีรายละเอียดเยอะยาว คนไทยก็จะไม่อ่านครับ สาม คนไทยไม่สนใจในสาระวิชาการโดยเฉพาะเรื่องอย่างยิ่งเรื่องทางวิชาการก็จะไม่สนใจ ซึ่งมีความรู้สึกว่าฟังแล้วเข้าใจยาก ชอบประเภทที่ต้องสรุป สั้นๆทำความเข้าใจง่ายครับ สี่ครับ คนไทยไม่สนใจข่าวที่เป็นสาระ จะเน้นข่าวตัวบุคคล ถ้าเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับตัวบุคคล ก็ค่อนข้างที่จะสนใจ เลยเป็นที่มาของคำถามที่ว่า ถ้าพรรคก้าวไกลถูกยุบแล้วใครจะมาเป็น หัวหน้าพรรค ตัวบุคคล มีความสำคัญและก็มีความหมาย ต่อคนต่อความรู้สึกของคนในสังคม นะครับ ห้าครับ คนไทยยุคนี้เป็นคนที่สมาธิสั้น อยู่ในโลกโซเชียล สังเกตได้ครับ ถ้าคลิปไหนยาวเกินสองนาที คนก็จะไม่ดู จะรูดผ่าน การอ่านหนังสือหรือการอ่านเรื่องราวใดๆที่มันเป็นสาระสำคัญแต่มันมีความยาวมาก คนไทยก็ไม่อ่าน เพราะว่าคนไทยอ่านแค่ หนึ่งพารากราฟแค่นั้นแหละ ยาวกว่านั้นก็ไม่อ่านครับ ทั้งหมดนี้คือพฤติกรรมของของคนไทยครับ ผมก็อยากจะบอกอาจารย์ปิยบุตรนะครับว่า ถ้าอาจารย์ปิยบุตรเห็นว่าตั้งแต่นี้ไปจนถึงวันที่เจ็ดสิงหาคมยังพอมีเวลา อาจารย์ปิยบุตรจะนำเสนอ สาระ เรื่องราวทางวิชาการข้อกฎหมาย เพื่อมาหักล้าง เพื่อมาทำความเข้าใจกับประชาชน ว่า ข้อต่อสู้ของพรรคก้าวไกล มีน้ำหนักเพียงใด ที่จะ ทัดทาน การยุบพรรคของศาลรัฐธรรมนูญได้ผมก็คิดว่า อาจารย์ปิยบุตรก็คงใช้เวลาในช่วงนี้ครับ ทำ ก็อย่าท้อแท้ แล้วก็เชื่อว่า สิ่งที่อาจารย์ปิยบุตรนำเสนอ สื่อก็ให้ความสนใจ เพราะอาจารย์ปิยบุตรเป็นนักวิชาการ ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องกฎหมาย แล้วก็ข้อเสนอนำเสนอของอาจารย์ปิยบุตรก็เป็นสาระสำคัญ ผมคิดว่า สื่อมวลชนให้ความสนใจและสื่อมวลชนก็จะนำไปเสนอต่อไป คนก็อาจอาจจะไม่อ่านทั้งหมดนะครับ แต่ก็อย่างน้อยๆก็ มันก็เป็นข้อมูลที่ให้กับคนส่วนหนึ่งที่สนใจและก็ติดตามเรื่องนี้ครับ